อยากมีบ้านที่ตื่นมาเจอวิวทุ่งนา เห็นต้นไม้ร่มรื่น แต่ขับรถไปซื้อของที่ห้างได้ใน 10 นาทีไหมครับ ถ้าใช่ ที่ดินแปลงนี้คือคำตอบของคุณครับ ที่นี่คือตำบลกาญจนาเมืองแพร่ครับ กับที่ดินขนาดกำลังดี 1 งาน 13.7 ตารางวา จุดเด่นคือความร่มรื่นที่เป็นธรรมชาติสุดๆ แต่ไม่ต้องกลัวลำบากนะครับ เพราะที่ดินเราติดถนนสาธารณะ เดินทางเข้าออกเมืองง่ายมาก จากจุดนี้ไปโรงพยาบาลแพร่แค่ 7 นาที จะไปช้อปปิ้งที่มาร์คโฟร์ บิ๊กซี หรือโลตัส ก็แค่ 10-11 นาทีเท่านั้น หรือจะไปเดินหาของกินอร่อยๆ ที่ประตูชัย ก็ใช้เวลาแค่ 14 นาทีครับ เรียกว่าอยู่ในโซนที่สงบแต่สะดวกสุดๆ ที่ดินขนาดพอดี ทำเลโดนใจแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ใครที่กำลังมองหาที่สร้างบ้านสวนในฝัน รีบทักมาหาผมนะครับ จอห์น 094-092-3446 มาดูที่จริงก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขใกล้เมืองเป็นยังไง